เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ตรวจเยี่ยมและทดสอบระบบการบริการใหม่ เร่งเดินหน้าปรับโครงสร้างงานจาก Mainframe สู่เว็บแอปพลิเคชัน เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการบริการลูกจ้างผู้ประกันตน เมื่อวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2568 นางสาวกาญจนา พูลแก้ว เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานและทดสอบระบบ System Testing ภายใต้โครงการปรับเปลี่ยนระบบงานประกันสังคม บนเครื่องคอมพิวเตอร์ Mainframe ให้เป็นระบบเว็บแอปพลิเคชัน โดยมีผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการนี้และทีมพัฒนาระบบ ให้การต้อนรับและรายงานความคืบหน้า ณ สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 7 เขตบางบอน กรุงเทพ
ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการต้องถามว่าเดิมที่เราใช้อยู่เนี่ยระบบข้อมูลเนี่ยมันมหาศาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงระบบใหม่เนี่ยมันจะทำให้การใช้งานเนี่ยดีขึ้น รองรับในเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆ แล้วก็ในเรื่องการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างในส่วนของระบบเซเปียนเดิม แล้วก็ในเรื่องของการประสานข้อมูลเดิมตั้งแต่ปี 2534 จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยมีความเป็นปัจจุบัน แล้วก็มีความถูกต้องน่าเชื่อถือได้นะคะ ในขณะเดียวกันมันก็จะเป็นการวางระบบ แล้วก็พัฒนาในเรื่องของการบูรณาการข้อมูลสารสนเทศทั้งภายในแล้วก็ในเรื่องของภายนอกองค์กรอย่างที่บอก แล้วก็ในเรื่องของระบบ infrastructure ขององค์กรให้ทันสมัย สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่เราใช้มา 30 กว่าปีนะคะ เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็คือในเรื่องของโครงการก็จะมีภาพรวมวัตถุประสงค์อยู่ประมาณนี้ค่ะ
ในระหว่างการตรวจเยี่ยมทีมพัฒนาระบบ ได้สาธิตฟังก์ชันหลักของระบบ พร้อมรายงานผลการทดสอบในส่วนต่างๆ อาทิความเสถียรของระบบ การประมวลผลข้อมูล ความปลอดภัยของข้อมูล รวมถึงการทำงานของระบบทะเบียนการนำส่งเงินสมทบ และระบบบริการผู้ประกันตนผ่านระบบ พร้อมรับทราบปัญหาอุปสรรค การพัฒนาระบบเว็บแอปพลิเคชันมาใช้ในการบริการ จะเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับคุณภาพการบริการของสำนักงานประกันสังคม ระบบมีความเสถียร ใช้งานง่าย และสามารถตอบโจทย์แก่นายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน ให้ได้รับบริการที่ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง นอกจากนี้เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ยังได้กำชับให้ทีมพัฒนาระบบ และเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม เร่งดำเนินการปรับปรุงระบบตามผลการทดสอบ เพื่อให้สามารถเปิดใช้งานได้จริงตามกำหนด พร้อมระบุว่า สิ่งสำคัญที่สุดคือการบริการลูกจ้าง ผู้ประกันตน และประชาชนเป็นหลัก โดยใช้เทคโนโลยีให้คุ้มค่า เพื่อช่วยลดภาระ เพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และให้ลูกจ้างผู้ประกันตนเข้าถึงสิทธิประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการปรับเปลี่ยนระบบงานประกันสังคมบนเครื่องคอมพิวเตอร์ Mainframe ให้เป็นระบบเว็บแอปพลิเคชันนี้ เป็นการปฏิรูประบบงานที่สำคัญที่สุดในรอบ 3 ทศวรรษของสำนักงานประกันสังคม เรามีความตั้งใจให้ระบบใหม่ รองรับปริมาณข้อมูลและการใช้งานที่เพิ่มขึ้นในอนาคต การทดสอบระบบทุกขั้นตอนจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก เพื่อให้เมื่อเปิดใช้งานจริง ผู้ใช้บริการสามารถรับบริการได้อย่างต่อเนื่อง ไม่สะดุด และได้ประสบการณ์ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน สำนักงานประกันสังคมมุ่งมั่นพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ทันสมัย ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล และยืนหยัดบริการนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน อย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสและตรวจสอบได้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ประกันตนทั่วประเทศอย่างยั่งยืน ประกันสังคม คุ้มครองทุกวัย ใส่ใจทุกคน